สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับเรามี รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมมาแบ่งปันนะครับ เอ่อเป็นพระนะครับที่แตกกุจากวัดพนมลอกนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ใต้อุโบสถนะครับนะ <coughs> นะครับ เผื่อพี่ๆนะครับข้อมูลนะครับขอบคุณเพจวันนี้ที่ปากน้ำโพนะครับ อ่า นี่ครับกด stop แล้วอ่านได้เลยนะพี่นะ อ่า เนี่ยครับคือเหมือนว่าเขาจะไป ทำพื้นโบสถ์ใหม่หรือไงเนี่ยแหละครับแล้วก็คือว่ามีคนงานนะครับลงไปปรับพื้นที่นะครับแล้วก็ไปขุดโดนโอ่งแตกนะพี่นะ เขาก็เลยโทรหาหัวหน้างานแล้วก็เลย เจ้าอาวาสก็เลยไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดมีนะพี่นะลองไปหาดูพิมพ์ดูในใน YouTube นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะครับนะ อ่ะนี่ครับ เนี่ยครับ ผมก็ได้แบ่งปันมานะครับ <coughs> แบ่งปันมานะครับจะเป็นนะครับ เอ่อ รูปหล่อนะครับโบราณหลวงพ่อเดิมสององค์นะครับนะเป็นพิมพ์เล็กนะครับหรือฐานเตี้ยนะครับ ก็จะมีพระปิดตานะครับยันนูนหรือยันจมนะครับเนี่ยครับอย่างละองค์นะครับ ผมบอกเลยว่าควรเก็บมากเลยนะพี่นะ ตอนนี้ราคากำลังแรงเลยนะครับ <coughs> พี่ๆคิดดูนะครับว่าพระนะครับอยู่ใต้โบสถ์นะครับมาเป็นร้อยปีเลยนะครับนะพศที่สร้างโบสถ์ก็สองสี่หกแปดนะครับในโบสถ์ก็มีเขียนนะครับ อ่าเขียนว่าสร้างปีพศสองสี่หกแปดนะครับ สร้างโดยหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายนะครับ <coughs> เนี่ยครับ องค์นี้นี่เอ่อพระนี่คือตอนแตกกุนะครับ มีเอ่อเซียนใหญ่นะพี่นะ เซียนใหญ่นะครับเขาไป ไปดูมานะครับอ่ะ เขาก็บอกนะครับว่าเจ้าอาวาสก็บอกนะครับว่าเอ่อแท้ทันหลวงพ่อเดิมแน่นอนนะครับนะ กุแตกในวัดที่หลวงพ่อเดิมเคยอยู่เลยนะครับนะ <coughs> เนี่ยครับ อันนี้เป็นองค์ที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นนี่ครับ เอาองค์ที่สองนะครับ พี่ๆคิดดูนะครับว่าพระอยู่ใต้โบสถ์นะพี่นะ ผ่านมาเป็น ร้อยปีนะครับ ก็ตอนตอนคนไปบวชอะไรเงี้ยเนาะพี่เนาะ พูดภาษาชาวบ้านก็เหมือนว่า พอมีคนไปบวชอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีการสวดคาถา อะไรเงี้ยครับ เออ หรือเขาเรียกว่าสวดยัดอะไรเงี้ยพี่ พี่คิดดูนะครับว่า <coughs> ผ่านมาเป็นร้อยปีนะครับ ว่า จะสวดไปกี่ครั้งนะครับ ใต้โบสถ์ครับ เข้มขลังมากเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ นี่จะเป็น <coughs> ตรงนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ หรือเขาเรียกว่าพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับ เนี่ยครับ <coughs> ที่วัดไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ราคากำลังขึ้นเลยนะครับ บอกเลยว่า โอ้โหพี่ ใคร ใคร ไง ใครรีบพูดภาษาบ้านๆก็เหมือนว่า <coughs> ใคร ขออภัยนะครับ เหมือนว่า ใครคว้าได้รีบคว้าอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ โอกาสมาแล้วนะครับ นะครับ อันนี้เป็น ปิดตายันนูนนะครับ เนี่ยครับ อักขระพระปิดตานะครับ <coughs> จะเขียนว่านะมะพะทะนะครับ แล้วก็มียันเถาะนะครับ <coughs> เป็นเถาะขัดสมาธินะครับ นะครับ เนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะพี่นะ ย้ำนะครับว่าแตกกุจากวัดที่หลวงพ่อเดิมเคยจำวัดอยู่นะครับ ทันหลวงพ่อแท้แน่นอนเลยนะครับนะ ปีสองสี่หกแปดเลยนะครับ อ่า เนี่ยครับ พระที่ว่ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมที่เขาว่าเล่นกันแพงๆนี่ ปีสองสี่อะไรผมไม่แน่ใจนะ <coughs> แต่คือองค์นี้ก่อนก่อนกว่ารูปหล่อที่เขาเล่นกันแพงๆอีกนะพี่นะ เนี่ยครับ ควรคุณค่าแก่การเก็บรักษาเลยนะครับ นี่ครับเป็นยันจมนะครับ เนี่ยครับ เอ่อ อ่ะเอาอันนี้เป็นรายการที่สองนะครับ พระปิดตารายการที่สองนะครับ อันนี้เป็นพระเอ่อยันยันนูนะครับ เป็นพระปิดตารายการที่หนึ่งนะครับ ส่วนยันจมเป็นพระปิดตารายการที่สองนะครับ อ่าองค์นี้เป็นรูปหล่อรายการที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นรูปหล่อรายการที่สองนะครับ <coughs> เผื่อพี่ๆท่านใดนะครับ จะติดต่อมาปิดนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับนะ อ่ะครับ นี่ครับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับ มีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดนะพี่นะ ตอนนี้ราคากำลังขึ้นเลยครับ ใครรีบ <coughs> คว้าได้รีบคว้าไว้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ สี่องค์นะครับ สี่องค์นะพี่นะ ราคาไม่แรงนะครับ โทรมาได้เลยนะพี่นะ แบ่งๆกันไปนะครับ อ่า ครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ